ขอบคุณมากเลย อย่างเงี้ย นั่นเลย เต็มคอ ด้วยเละวันนี้ <laughs> เออ เต็มคำ ยักษ์ยางวันนี้ยักษ์ยางล้วนๆเลยครับก็ เต็มปากเต็มปาก โอ้ย ถ่ายไว้เนี่ย เออ <laughs> โอ้ อะไรกันนักกันหนาวันนี้นี่ ดูไซส์ครับปลาพอมีไซส์นะนานเนี้ย แม่คอกก็เบิ่มเบิ่มทั้งนั้นเลยครับนี่ครับปลาไซส์ประมาณสามขีด กัดยักษ์ยางเข้าไปครับนี่เต็มปากเต็มคำครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับแล้วก็มาด้วยคันยักษ์ทองครับเนี่ยครับ เวท เวทตัวนี้เป็นเวทชะโดนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็น สิบสิบสิบ สิบสองยี่ห้าหรือยังไงเนี่ยแหละประมาณเนี้ยครับก็ เป็นเวทชะโดนะครับเออมันก็มีบอกอยู่นี่ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง สิบยี่ห้าครับผม งานชะโดเลยแต่เอามาตีกับปลาช่อน <laughs> สุดยอดมากครับผมวิดแน่นมือทุกตัว สุดยอดครับผม